ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ และก็ทางแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนานะครับผมพูนศักดิ์ จันทร์จำปีนะครับในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและก็เป็นสสพรรคประชาชนนะครับ แบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับกับทุกๆท่านซึ่งผมก็ได้นั่งฟังตั้งแต่เช้านะฮะจาก ข้อมูลหรือว่าแนวคิดรวมถึงข้อเสนอที่ทุกๆท่านได้ ร่วมกันนะฮะระดมสมองระดมความคิดกันเข้ามา ซึ่งผมต้องเรียนว่าหลังจากที่ได้อ่านหลายรอบนะฮะผมก็มองว่าแนวคิดของ ที่ทุกท่านได้รวบรวมกันมาเนี่ยค่อนข้างจะตรง กันกับแนวทางที่ทางหนึ่งก็คือในฐานะที่สวมหมวกเป็นคณะกรรมาธิการนะครับผมต้องบอกว่า เราก็ มีแนวทางในการดำเนินงานคล้ายคลึงกัน สองก็คือในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ที่พรรคประชาชนเนี่ยผมก็ต้องเรียนว่ากว่าผมว่า 90% ในข้อเสนอที่ทุกท่านสรุปมาตรงนี้ มันก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่เรากำลังพยายามผลักดันอยู่พอดีนะครับซึ่งในหลายๆเรื่องนะครับ ก็ ผมจะขอสรุปไปในเนื่องมาจากว่าเวลาค่อนข้างกระชั้นนะฮะ จะสรุปเป็นประเด็นซึ่งในความเห็นของผมทั้งในฐานะ ส่วนตัวและในฐานะที่เป็นกรรมาธิการนะครับจากประสบการณ์ที่ทำงานกรรมาธิการนะครับเรารับเรื่องร้องเรียนมากว่า735เรื่องเนี่ย เกือบ200เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมและอีก500เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของที่ดิน นั่นก็จะเห็นได้ว่า ประเด็นหลักๆที่พี่น้องประชาชน มีปัญหา นะครับ ส่วนใหญ่ ก็คือจะเป็นเรื่องของสิทธิ์ ของพี่น้องประชาชนในที่ดินทำกินต่างๆในส่วนของสิ่งแวดล้อม ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ มลพิษต่างๆนะครับมลพิษของอุตสาหกรรมมีปัญหาเรื่องของ การมีส่วนร่วมของชุมชน ประเด็นการทำเหมืองแร่ เหมืองแร่นี่ต้องเรียนนะครับว่า200กว่าเรื่องเนี่ยประมาณ30เกือบ40เรื่องนะครับตั้งแต่รับมาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหมืองแร่ จะเห็นได้ว่า ทั่วประเทศผมเชื่อว่าจะต้องมีมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะแค่เรารับเรื่องเข้ามาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการในการอนุญาตกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นของชุมชนซึ่งเป็นการละเลยสิทธิ์ขั้นต้นซึ่งอย่างที่ท่านสยามนได้นำเสนอไปนะครับผมก็จะไม่ขอพูดซ้ำนะฮะ แต่มีประเด็นที่ผมเห็นด้วยกับท่านและอยากจะ สรุปและก็นำเสนอว่าในเรื่องของ สิทธิในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องมีความควบคู่ไปกับเรื่องของความยุติธรรมและความเท่าเทียมด้วยนะครับซึ่งการที่จะเท่าเทียมหรือความยุติธรรมได้เนี่ยผมคิดว่ากระบวนการในการพิจารณา ของ กระบวนการยุติธรรมนะครับไล่ตั้งแต่ ตำรวจศาลตุลาการ กลไกเหล่านี้มันต้องมีความโปร่งใสและก็ มีความยุติธรรมเที่ยงธรรมด้วยเช่นกันเพราะปัญหาที่เราเจออยู่ณตอนนี้ในหลายเคสนะครับไม่สามารถที่จะ ให้กระบวนการยุติธรรมช่วยเหลือ ได้นะครับเนื่องมาจากว่า อัยการสั่งไม่ฟ้องบ้างตำรวจใช้เวลาในการพิจารณาคดีนานเกินไปเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ผมเชื่อว่าเราต้องมาช่วยกันแก้ไขครับ นะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นทาง ฝ่ายนิติบัญญัติหรือว่าส่วนอื่นๆพี่น้องนะครับ ภาคประชาชนก็เช่นกัน ปัญหาเรื่องมลพิษข้ามแดนนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้รัฐบาลโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะครับควรจะต้องกล้าที่จะเป็นผู้นำในอาเซียน ที่จะนำข้อบัญญัติในการจัดการมลพิษข้ามพรมแดนซึ่งผมเคยพูดเสมอว่ามันควรต้องมี3ระดับเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์นะครับตั้งแต่ระดับ ประเทศนะฮะระดับภูมิภาคและก็ ในระดับ การบังคับใช้ของท้องถิ่นต่างๆนะครับ เรื่องของที่ดินเมื่อกี้ที่ผมคุยไป500กว่าเรื่องที่เรารับเรื่องเนี่ยปัญหาเรื่อง ชาติพันธุ์คนอยู่กับป่านะครับ ผมคิดว่าปัญหาตอนนี้ที่น่าจะรับการแก้ไขด่วนที่สุดเนี่ยก็คือให้รัฐบาลนะครับต้องรีบยกเลิกมติครม. 4 พฤษภาคม 2536 นะครับ เรื่อง การไม่ออกเอกสารสิทธิ์ให้กับผู้ที่บุกรุกที่ดินของรัฐ เนื่องจากว่ากฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายที่ ริดรอนสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยไม่สามารถจะดำเนินการ พิสูจน์ได้ด้วยซ้ำว่ากฎหมายที่เรื่องที่ดินของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นของป่าต่างๆเนี่ยออกมาก่อนหรือหลังสิทธิ์ที่พี่น้องประชาชนอยู่ นะฮะดังนั้น การที่จะ กัดกระดุมเม็ดแรกนะครับให้มันถูกต้องเนี่ยตรงนี้ต้องทำการแก้ไขก่อน หลังจากนั้นเราถึงค่อยมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมการพิสูจน์สิทธิ์นะครับและก็การแก้ไขกฎหมายตามพรบอุทยานแห่งชาติหรือพรบอื่นๆพรบป่าไม้นะครับอันนี้ต้องเป็นการแก้ไขถัดมา ในส่วน เรื่องของการจัดการภัยพิบัติเนี่ยผมคิดว่าปัญหาโครงสร้างเป็นปัญหาที่สำคัญที่ต้องเร่งแก้นะครับเพราะว่าตอนนี้การกระจุกตัวของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในการที่จะ บริหารจัดการต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะต้องกระจายเรื่องของงบประมาณนะครับให้กับทางท้องถิ่นเพื่อท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะใช้งบประมาณของตัวเองในการที่จะ บรรเทาแก้ไขปัญหาสาธารณภัยเดี๋ยวนี้ครับอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการซ่อมบำรุงนะฮะเราประเทศเราเนี่ยต้องยอมรับมีปัญหามาก ในเรื่องของการสร้างแล้วไม่ซ่อม นะครับงบประมาณในการที่จัดสรรในการซ่อมบำรุงแทบจะไม่มีเลยนะครับในทุกๆประเด็น ปัญหามลพิษอุตสาหกรรมเนี่ยผมคิดว่า เรามีปัญหาจริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การติดตามตรวจสอบเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายซึ่งประเด็นนี้ทางกรรมาธิการเราลงพื้นที่ไปหลายพื้นที่นะครับเราก็ตรวจเจอแม้กระทั่งโรงงานที่ถูกสั่งปิดไปแล้วก็ได้ ให้อนุญาตให้เปิดพอเราไปตรวจเราก็เจอซ้ำอีกครับว่า สิ่งที่เปิดอนุญาตให้เปิดไปเนี่ยเขาไม่ได้มีการแก้ไขใดๆเลยนะครับโดยที่ภาคประชาชนไม่มีสิทธิ์ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ที่สมุทรสาครนี้เห็นชัดนะครับกรรมาธิการเราลงไป ทางรองอธิบดีกรมโรงงานเพิ่งอนุญาตให้เปิดโรงงานของทุนจีนไปนะครับพอเราไปตรวจเจอเราก็เจอว่าเขาเอาขยะอุตสาหกรรมฝังอยู่ใต้ดิน อยู่ใต้โรงงานของเขานะครับซึ่งผมแปลกใจเหมือนกันว่า คณะ ของทางรัฐมนตรีหรือคณะทางอุตสาหกรรมกลับไม่เจอนั่นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าตอนนี้ที่ยังไม่มีนะครับในข้อเสนอก็คือเรื่องของ การจัดการปัญหาของขยะชุมชน ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้มีปัญหาอยู่ทุก ตำบล ทุกหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะนโยบายที่เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้พยายามกระจายให้ แต่ละท้องถิ่นดำเนินการจัดการกันเอง ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมีปัญหา หลุมฝังกลบขยะเทกองตัวนี้ 2,000 กว่าแห่งนะครับทั่วประเทศและถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายใดๆ มันจะกลายเป็นเหมือนในประเทศในยุโรปซึ่งเขาเคยพัฒนามาเนี่ยมาก่อนเรานะครับ อังกฤษเคยมีหลุมฝังกลบแบบเทกองถึง 40,000 แห่งเยอรมันเคยมี 20,000 กว่าแห่ง ปัญหาเหล่านี้มันกำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยถ้า รัฐนะครับโดยเฉพาะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ยังไม่มีความรู้ความชำนาญและ แนวทางในการจัดการที่เพียงพอ โดยเฉพาะเราขาดกฎหมายที่ทันสมัยนะครับในการที่จะจัดการกับตัวปัญหาของตัวขยะ นะครับเรายังใช้กฎหมายเดิมกฎหมายของสาธารณสุขนะครับกฎหมายรักษาความสะอาดในขณะเดียวกันการจัดการใหม่ๆเนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้เลยยกตัวอย่างเช่น การที่ ทำกฎหมายด้วยการให้ ภาคเอกชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบของตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าของเสียของตัวเอง งบประมาณที่เกิดขึ้นก็ยังถือว่าไม่ได้ดำเนินการจัดสรรให้กับท้องถิ่นอย่างเต็มที่การหมุนเวียนทรัพยากรนะครับ Circular Economy ที่หลายๆคนพูดกันเรายังไม่รู้ซ้ำว่าเราจะจัดการอย่างไร กฎหมายอยู่ที่ไหนนะครับจะสนับสนุนให้เอกชนเข้ามาร่วมกระโจนเข้ามารับผิดชอบกับขยะของเขาเองนะฮะกฎหมายก็ยังไม่มี พอมันไม่มีเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาขยะทางทะเลปัญหาขยะพลาสติก เหล่านี้ก็เกิดขึ้นท่านเห็นภาพบาหลีไหมครับเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาเขาเจอปัญหา ว่าขยะพลาสติก ซึ่งเดิมเนี่ยกองเป็นภูเขาอยู่กลางเกาะ นะครับแล้วฝนตกก็ชะลงไปตามลำคลองลำคลองเต็มไปด้วยขยะพลาสติกทั้งหมดเลยแล้วพลาสติกพอฝนตกก็ไหลลงไปสู่ทะเล กลายเป็นขยะทะเลแล้ววันดีคืนดีกรรมก็กลับตามมาสนองก็คือว่า ลมทะเลได้หอบเอาขยะพลาสติกนะครับประมาณ100 กว่าตันเข้ามาที่ชายหาดทั้งหมดเลยชายหาดเต็มไปด้วยขยะพลาสติกทั้งหมด สิ่งเหล่านี้มันต้องเป็นการทำงานร่วมกัน นะครับซึ่งปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนี่ผมคิดว่า เป็นปัญหาหลักเลยครับเรื่องของโครงสร้างซึ่ง จริงๆผมอาจจะขอเวลาท่านอีก3 นาทีนะครับว่าอยากจะแนะนำเรื่องของปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมคือ ตอนนี้ เรามีกระทรวงสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ต้องเรียนว่า ไม่ฟังก์ชัน ไม่มีประโยชน์ทำงานอะไรไม่ได้เลย นะฮะอันนี้เราต้องยอมรับว่าเพราะอะไรฮะเพราะโครงสร้างมันมีการบิดเบือนมา จากเดิมเนี่ยเรามีกระทรวงอื่นๆที่เอางานสิ่งแวดล้อมมาทำยกตัวอย่างเช่นกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีทำงานสิ่งแวดล้อมนะฮะ กระทรวงสาธารณสุขก็เอางานสิ่งแวดล้อมมาทำ นะครับกระทรวงพลังงานก็มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งเกี่ยวกับพวกเตาเผาต่างๆแต่พอเรามีกระทรวงสิ่งแวดล้อมตั้งขึ้นมา งานของกระทรวงสิ่งแวดล้อมมันยังอยู่ที่กระทรวงต่างๆเหล่านั้นอยู่เลย นะครับเท่ากับว่าตอนนี้มันมีงานหลายๆงานซ้อนกันไปซ้อนกันมากระทรวงมหาดไทยก็ยังทำเรื่องขยะ ในที่กระทรวงสิ่งแวดล้อมทำอะไรอยู่ตอนนี้ ทำได้อย่างเดียวก็คือ ให้คำชี้แนะ นะฮะพอคำชี้แนะแล้วหน่วยงานที่ปฏิบัติทำหรือไม่ทำ พอเขาไม่ทำก็ไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาไม่เกิดมีการแก้ไขนะครับซึ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างครับซึ่งมันต้องแก้กันตั้งแต่หัวเลยฮะว่าจะต้องมีแนวคิดใหม่ในเรื่องของการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมใหม่ นะครับ ซึ่งปัญหานี้คือเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ซึ่งผมคิดว่าอยากจะฝากท่านไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่แก้โครงสร้างตรงนี้ ทุกปี ท่านก็เอาข้อเสนอตรงนี้มา นำเสนอใหม่เปลี่ยนแค่วันที่ได้เลยเพราะมันจะไม่เกิดการแก้ไขใดๆขึ้นเลย นะครับอันนี้ มันเป็นการแก้ไขปัญหาซึ่งผมคิดว่าเราต้องจัดการที่ต้นตอก่อน แก้โครงสร้างปรับปรุงกฎหมายที่ล้าหลัง นะครับแล้วหลังจากนั้นเราถึงมาช่วยกันในการที่จะ บังคับใช้มันทำมันให้เกิดได้นะครับอันนี้ก็เป็น ความเห็นของทางผมนะครับ ในส่วนของกรรมาธิการมีอีกนิดหนึ่งว่าตอนนี้กรรมาธิการเรากำลังพยายามที่จะ เดินสายออกต่างจังหวัดนะฮะจุดประสงค์ของเราก็คือทำอย่างไรเราถึงจะพัฒนา ร่วมกันกับ กลุ่มของเยาวชนนะครับคนรุ่นใหม่ เพราะจุดประสงค์ของเราในวันนี้เราต้องการที่จะสร้างเมืองพัฒนาเมือง ให้เหมาะสมกับ คนอีกรุ่นหนึ่งซึ่งกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศในอนาคตนะครับดังนั้นผมต้องขอเรียนทุกท่านว่าเราออก on tour ไป6ภาคทั่วประเทศนะครับเพื่อไปรับฟังนโยบายรับฟังแนวคิดของกลุ่มคนอีกรุ่นหนึ่งเพื่อที่จะ เอาแนวคิดของท่านนั้นมานะครับมาทำนโยบายมาร่วมกันสร้าง ทำฐานรากเพื่อเตรียมพร้อมให้กับคนอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่าเราอยู่ในตรงนี้ผมอยู่อีกผมก็50กว่าและอีก10ปีที่ผมจะทำงานตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ต้องปล่อยให้กับคนอีกรุ่นหนึ่งที่จะเข้ามาทำงานนะครับก็อันนี้ผมก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ